โอเคนะครับ ต่อไปเราจะคุยกันเรื่องการปราบช้างนาฬาคีรีนะครับซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ที่สำคัญของพระพุทธเจ้าอีกปาฏิหาริย์หนึ่งนะครับตามเรื่องก็คือพระเทวทัตเนี่ยนะครับต้องการที่จะฆ่าพระพุทธเจ้านะครับเลยไปติดสินบนให้กับ คนเลี้ยงช้างนะครับในพระราชวังเมืองราชคฤห์นะครับให้ปล่อยช้างที่ตกมันมานะครับชื่อว่าช้างนาฬาคีรีออกมาวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาทำลายพระพุทธเจ้านะครับพระเทวทัตเนี่ยออกวางแผนนะครับว่าจะฆ่าพระพุทธเจ้ายังไงก็ไปดูว่าตลาดในตลาดเมืองราชคฤห์เนี่ยเป็นถนนแคบๆนะครับเพราะฉะนั้นช้างเนี่ยจะต้องวิ่งไปแค่ทางเดียวเท่านั้นเองนะครับเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือพระพุทธเจ้าจะเสด็จออกมาบิณฑบาตที่นี่ทุกเช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระเทวทัตก็วางแผนสำเร็จนะครับก็ปล่อยช้างออกมานะครับช้างวิ่งตื่นเข้าไปในตลาดที่โกลาหลทำให้คนตื่นเต้นตกใจกันอย่างมากมายนะครับพระอานนท์เห็นอย่างนั้นก็เลยจะเข้าไปสละชีวิตขวางช้างให้นะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องนะครับเดี๋ยวฉันจัดการเองนะฮะนะหลังจากนั้นเนี่ยนะเมื่อช้างเข้ามาแทนที่ช้างเนี่ยจะเข้ามากระทืบพระพุทธเจ้าช้างกลับเข้ามาหมอบแทบพระบาทพระพุทธเจ้านะครับ นะฮะนี่คือเรื่องราวของช้างนาฬาคีรีที่เมืองราชคฤห์นะครับนะพระพุทธเจ้าก็ใช้พระหัตถ์จับที่หัวช้างนะครับแล้วหลังจากนั้นช้างก็เดินกลับไปที่พระราชวังเองนะครับอันนี้ ในศิลปะอมราวดีนะครับเราจะเห็นว่าช่างในเทศกาลช้าง2ตัวนะครับมีเพื่อแสดงความเคลื่อนไหวช้างตัวหนึ่งเป็นช้างบ้าวิ่งออกมาจากพระราชวังนะครับนะฮะแล้วก็อีกช้างอีกตัวหนึ่งเนี่ยลงมาหมอบด้านหน้าพระพุทธเจ้านะครับอยู่ท่ามกลางตลาดโกลาหล นะครับเห็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็พระอานนท์นะครับอยู่ด้านหนึ่งนะครับนะส่วนในศิลปะคุปตะหรือว่ากาตกะเนี่ยอันนี้คือจิตรกรรมที่ถ้ำอชันตาก็ยังเห็นบอกว่าเป็นช้าง2ตัวนะครับที่วิ่งเข้ามานะครับแท้จริงแล้วช้าง2ตัวคือช้างตัวเดียวกันนะครับช้างตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาอีกช้างตัวหนึ่งลงมาหมอบแน่แทบเท้าพระพุทธเจ้าจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยครับดีนะครับใช้พระหัตถ์เนี่ยวางไว้บนกระพองหัวช้างและมีพระอานนท์อยู่ข้างๆนะครับนะพระอานนท์เนี่ยต้องอยู่เสมอเพราะพระอานนท์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยเหลือพระพุทธเจ้าในการสละชีวิตแทนพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพระอานนท์จะอยู่ในภาพนี้เสมอนะครับจะเห็นว่ามีฉากตลาดโกลาหลอยู่ข้างหลังนะครับ คนตื่นเต้นตกใจอย่างมากมายแต่ว่าในศิลปปาละเนี่ยฉากตลาดโกลาหลเนี่ยถูกตัดทิ้งออกไปนะครับเน้นตัวพระพุทธเจ้าให้มีขนาดใหญ่นะครับเป็นพิเศษส่วนช้างเนี่ยลงไปเล็กนิดเดียวนะครับซึ่งแตกต่างจากศิลปะก่อนหน้าที่ช้างเนี่ยมีขนาดที่เหมาะสมนะครับกับพระพุทธเจ้า กับตัวคนนะครับมีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าพอในศิลปะปาละเนี่ยกลับเน้นพระพุทธเจ้าให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเพราะพระพุทธเจ้ามีความสำคัญที่สุดนะครับพระนนท์นะครับมีตัวขนาดเล็กรองลงมานะครับเพราะมีความสำคัญลงมาส่วนช้างมีตัวเล็กสุดนะครับเพราะมีความสำคัญน้อยสุดนะครับจากที่พระหัตถ์เคยจับที่หัวช้างได้พระหัตถ์ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นปางกดช้างนะครับนะกดไปแล้วช้างก็ตัวลงไปนิดเดียวนะครับ นะช้างบางทีมีแค่ตัวเดียวนะครับบางทียังคงมี2ตัวอยู่แบบศิลปะก่อนหน้านะครับมีช้างบ้ากับช้างหมอบจะกลายเป็นว่าช้างบ้ากับช้างหมอบเนี่ยลงมาซ้อนกันในตัวเดียวสังเกตว่าช้างบ้าคือช้างที่มีงวงพุ่งขึ้นมานะฮะกำลังตื่นอย่างมากมายนะครับกำลังจะเข้ามาโจมตีทำลายพระพุทธเจ้าแต่ช้างหมอบเนี่ยกลับเก็บงวงหดเข้าไปแล้วก็หมอบหัวลงไปที่พื้นอันนี้คือเรื่องช้างบ้ากับช้างหมอบที่มาซ้อนกัน ในชิ้นเดียวกันนะครับคราวนี้พระอานนท์เนี่ยบางทีแล้วอาจจะเป็นพระยืนคู่กับพระองค์อื่นนะครับหรือว่าอันนี้ถือไม้เท้านะครับที่เป็นห่วงไม้เท้านี้ชื่อว่าไม้เท้าขักพระนะครับเป็นไม้เท้าในพุทธศาสนามหายานนะครับพระสงฆ์ถือกันนะครับแล้วก็มีห่วงแล้วก็มีห่วงเล็กๆเนี่ยคอยสั่นเกิดเสียงได้นะครับเพื่อบอกว่าตอนนี้พระมาแล้วให้มาใส่บาตรบ้างนะครับหรือว่าขับไล่พยานอันตรายต่างๆขับไล่งูขับไล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนหลังๆเนี่ยเราจะเห็นในหนังจีนนะว่าพระสงฆ์เนี่ยถือไม้เท้าขักคละแล้วก็ บางทีนะฮะมีห่วงเล็กๆห้อยเต็มไปหมดเลยอันนี้คือที่เป็นไม้เท้าขักคละในศิลปะจีนที่สืบมาจากศิลปะอินเดียนะครับ